คณะสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และพุทธศาสนิกชน ได้พร้อมใจกันมาร่วมสั่งสมบุญเนื่องในวันพระที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานี โดยภายในงานคณะสงฆ์นำสวดมนต์บททำวัดเย็น พร้อมทั้งได้นำสวดบทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ซึ่งทุกท่านตั้งใจสวดมนต์บทนี้ด้วยความพร้อมเพรียงกัน เพราะทราบดีว่าบทสวดนี้เป็นบทสวดสำคัญมาก เพราะเป็นบทที่ประกาศพระสัมมาสัมโพธิญาณ ดังนั้นใครก็ตามที่ได้สวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรในยุคนี้ จึงถือว่าเป็นบุคคลสำคัญที่ได้เคลื่อนจักรแห่งธรรม ในช่วงเวลาที่ชาวพุทธกำลังสับสน เกิดความไม่สงบแห่งจิตใจ เพราะเท่ากับเราได้เป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงแม้พระองค์จะดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ก็ยังมีสาวกเอาธรรมบทนี้มาแสดงต่อ ซึ่งเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวสืบต่อไปค่ะ จากนั้นนะคะเป็นพิธีจุดประทีปเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาเอกของโลกและบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ค่ะ นับเป็นกิจกรรมที่น่าปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่พุทธศาสนิกชนได้ให้ความสำคัญกับการสวดมนต์จุดประทีปในวันพระ เพื่อระลึกนึกถึงพระพุทธคุณอันไม่มีประมาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และระลึกนึกถึงพระคุณของมหาปูชนียาจารย์ ผู้ที่เมตตานำสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต มาแนะนำสั่งสอนให้กับลูกหลานปฏิบัติตาม เพื่อความดับทุกข์พบสุขที่แท้จริงของชีวิตค่ะ